วันนี้จะเป็นบ้านในทำเลนครอินทร์ใกล้ๆกับแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ ซึ่งหลังที่เราพามาชมเป็นทาวน์โฮม สาม ชั้น เหมาะทั้งการอยู่อาศัยและการทำเป็นโฮมออฟฟิศ โดยจะอยู่ในโครงการที่มีชื่อเสียงอย่างพฤกษาเรียลเอสเตท ที่นี่คือโครงการพฤกษาวิลล์ หกสิบสามทับสอง พระรามห้า นครอินทร์ค่ะ หลังนี้เป็นทาวน์โฮม สาม ชั้นค่ะ มาในฟังก์ชัน สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ เนื้อที่ ยี่สิบสอง ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ตารางเมตร หน้ากว้าง สี่จุดห้า เมตร ตัวบ้านหันหน้าทิศเหนือ หลังนี้สามารถจอดรถได้ สอง คันค่ะ เพราะพื้นที่ส่วนนี้จะเน้นให้มีความโล่ง เพื่อให้ใช้งานได้อย่างคุ้มค่า ตัวพื้นได้มีการปูกระเบื้องไว้ให้แล้ว ส่วนหลังคาก็ได้ทำไว้ให้ใหม่สำหรับเป็นที่จอดรถในร่มได้ด้วยค่ะ เข้ามาในตัวบ้านกันค่ะ นี่คือทาวน์โฮมที่มีความโปร่ง จากช่องรับแสงบานใหญ่จากทางเข้าเลย โดยส่วนแรกสามารถจัดเป็น living นั่งเล่นดูทีวีกันในบ้านได้ แล้วด้านในก็สามารถตั้งโต๊ะทานข้าวได้ สี่ถึงหก ที่นั่งเลยค่ะ โดยใกล้ๆกันจะมีพื้นที่อยู่ สามารถจัดเป็นโซนเคาน์เตอร์เตรียมอาหารแบบครัว pantry ก็เหมาะค่ะ ภายในห้องน้ำชั้นแรก ได้มีการปูกระเบื้องให้ตั้งแต่พื้นจรดฝ้า และให้สุขภัณฑ์มาเป็นของโคเลอร์เลยค่ะ หลังบ้านจะเป็นโซนซักล้างค่ะ โดยปูกระเบื้องไว้ให้แล้ว และยังเป็นจุดตั้งแทงน้ำซึ่งมีปั๊มน้ำอยู่ในตัว นี่เป็นดีไซน์ที่ทำให้ประหยัดพื้นที่ใช้งาน และทำให้หลังบ้านมีพื้นที่เพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ ขึ้นมาชั้นสองจะมีโถง living ขนาด สิบสี่ ตารางเมตรค่ะ สามารถจัดเป็นโซนนั่งเล่นแบบ private ที่ชั้นนี้ได้เหมือนกันค่ะ และนี่คือ Master Bedroom ที่อยู่ชั้นสองค่ะ โดยเป็นห้องขนาด ยี่สิบสี่ ตารางเมตร อยู่ทิศหน้าบ้าน ช่องรับแสงถือว่ามีขนาดใหญ่ และก็รับแสงธรรมชาติได้เยอะ ด้วยเหลี่ยมมุมต่างๆในห้องทำให้การจัดสรรการใช้งานมีความสะดวกมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ห้องน้ำในตัวจะมีการแบ่งส่วนเปียกส่วนแห้งมาให้พร้อมอยู่แล้วค่ะ สุขภัณฑ์ก็มีมาให้ครบ โดยฝั่ง shower ก็ติดตั้งเป็นกระจก shower box มาให้ ถือว่าใช้งานได้สะดวกเลยทีเดียวละค่ะ ที่ชั้นสามมีอีกสองห้องค่ะ โดยห้องนอนที่สองอยู่ทิศหน้าบ้าน มีขนาดอยู่ที่ ยี่สิบสาม ตารางเมตร เท่ากับบ้านหลังนี้มี master bedroom ถึงสองห้องเลยล่ะค่ะ และห้องนอนที่สามอยู่ทิศหลังบ้าน มีขนาด สิบเอ็ด ตารางเมตร ซึ่งทั้งสองห้องนี้ใช้ห้องน้ำร่วมกันตรงกลางได้เลยค่ะ และชั้นที่สองกับชั้นที่สามจะใช้เป็นพื้นไม้ลามิเนตสีโทนอ่อนค่ะ สัมผัสการเดินเหมือนไม้จริง เดินแล้วสบายเท้า ได้ฟีลลิ่งธรรมชาติด้วยค่ะ โครงการพฤกษาวิลล์ หกสิบสามทับสอง ตั้งอยู่บนถนนนครอินทร์ ใกล้กับสะพานพระรามห้า ถ้าคุณเดินทางมาจากแยกติวานนท์ ข้ามสะพานพระรามห้า ลงมาเลี้ยวซ้ายก็จะถึงทางเข้าซอยวัดสังฆทานค่ะ เข้าซอยมาประมาณ แปดร้อยห้าสิบ เมตร ก็จะถึงหน้าโครงการพอดีเลย และจากหน้าโครงการออกไปอีกประมาณ หกจุดสาม กิโลเมตร ก็จะถึงวงเวียนพระรามห้าค่ะ ซึ่งเชื่อมต่อไปได้ทั้งราชพฤกษ์ รัตนาธิเบศร์ และกาญจนาภิเษกค่ะ ส่วนห้างสรรพสินค้าที่ใกล้ที่สุดก็คือแมคโครนครอินทร์ค่ะ โดยทำเลหลักๆของโครงการนี้ทราบกันดีอยู่แล้วค่ะว่าปัญหาจราจรติดขัดนั้นแทบไม่มีให้เห็นเลย หลังนี้อยู่ในทำเลที่สะดวกต่อผู้ที่มีรถส่วนตัวมากกว่าค่ะ เพราะสามารถเลือกเดินทางเชื่อมต่อเองได้อิสระ และลักษณะของตัวบ้านพร้อมรองรับสมาชิกได้หลายท่าน โดยมาในเรทราคา สาม ล้านกลางๆ ท่านใดที่สนใจสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ description ใต้คลิปนี้เลยค่ะ
รับชมผลงานของเราแล้วอย่าลืมกด Subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ